อยู่ในที่นี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะเขาบอกว่า ผมก็เคยอยู่มานะเมื่อก่อนนี้มีเรือน มีเรือนเป็นเรือนไม้สมัยผมรุ่นรุ่นติดคุกอยู่นี่สุภาพสตรีมีคนเดียวเดี๋ยวนี้พัฒนาเยอะสุภาพ <laughs> เดี๋ยวนี้พัฒนาเยอะเท่าเทียมกันระหว่างหญิงกับชายเมื่อก่อนนี้สองคนก็เยอะแล้วนะครับสมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย มีเรือนอยู่นั่งอยู่สองคนก็เยอะแล้วแต่ปัจจุบันนี้ถือว่าเท่าเท่าเทียมกันนะครับแล้วก่อนอื่นต้องบอกว่า คนเรามันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราเราเขาบอกว่าติดคุกก็ดีกว่าตายนะครับแล้วก็อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะครับแล้วเราต้องมีความหวังกับ วันที่เราจะออกไปนะครับอยู่ในนี้ก็อยู่ให้เป็นนะครับแล้วก็อยู่แบบให้มีความสุขนะครับแล้ว เพื่อรอวันที่เราจะมีโอกาสออกไปสู่โลกกว้างก็จะได้ทบทวนนะครับผมเองนี่ผมบอกตรงๆเลยนะครับท่านผบ.ครับเขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยให้ผมมาติดคุกไม่มีคดีนะเอาติดคุกติดคุกตั้งสองอาทิตย์เนี่ยผมเอานะปีหนึ่งให้ติดคุกตั้งสองอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าจะได้ทบทวนชีวิตไงเขาบอกว่ามันจะได้มีโอกาสทบทวนบางทีอยู่ข้างนอกวุ่นวายมันไม่ค่อยได้ทบทวนตอนนี้ก็ถือว่าท่านมาทบทวนชีวิตนะครับไม่เป็นไรนะครับชีวิตคนเราก็ก้าวผิดได้นะครับแต่อย่าไปจมปักต้องก้าวข้ามมันให้พ้นนะครับวันนี้ท่านต้องก้าวข้ามเหตุการณ์ในชีวิตช่วงนี้ให้พ้นไปให้ได้นะครับแล้วชีวิตก็จะอยู่ได้อย่างสบายนะครับแต่ถ้าท่านก้าวข้ามเหตุการณ์ช่วงนี้ไม่ได้ชีวิตมันก็จะหมกมุ่นอยู่นะครับเขาเนลสันแมนเดลาเนี่ย ติดคุกอยู่ยี่สิบกว่าปี ออกจากคุกปุ๊บไปเป็นประธานาธิบดีแอฟริกา เขาแล้ววันที่เขาไปเป็นประธานาธิบดีเนี่ยที่มีสักขีพยานเนี่ยเขาเชิญผู้คุมสองคนที่ที่รักกันเนี่ยไปด้วยแล้วเขาก็บอกว่า เขาพูดอยู่คำหนึ่งว่าถ้าเขาตอนที่เขาติดคุกอยู่นั้นเขา เขาโกรธแค้นใคร แล้วเขาเกลียดเชียดหรือว่าชิงชังใคร ชีวิตเขาตัวเขาก็อยู่ในคุก อยู่อยู่ในคุกจริงๆแต่ความที่เขาไม่เกลียดชังใครไม่เกลียดแค้นใครถึงจะตัวอยู่ในคุกแต่ใจเขาก็โบยบินอยู่ข้างนอกยามที่เขาออกมาแล้วถ้าเขายังเกลียดชังผู้คนอยู่กับคนที่ทำกับเขาเขาก็เหมือนยังติดคุกอยู่เขาก็พูดอย่างนี้นะครับนี่คือคำคำพูดของเขาซึ่งถ้าคิดให้ดีเนี่ยมันจะมันจะมีความหมายมากถ้าเราออกจากคุกไปแล้วแต่จิตใจยังชิงชังยังเกลียดคนนู้นคนนี้อยู่เนี่ยมันก็เหมือนตัวเราติดคุกอยู่นะครับแต่ถ้าเราติดอยู่ในคุกเราไม่ชิงชังใครนะครับจิตใจเราก็ไม่ได้ติดคุกตัวติดแต่ตัวนะครับในสายเวลาติดแล้วยี่สิบห้าปียังออกไปเป็น ประธานาธิบดีของแอฟริกานะครับแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานเนี่ยอายุเกือบร้อยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตพอสมควรนะครับครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับอยากจะบอกอีกครั้งก็คืออยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะครับวันรอวันของเรานะครับผมครับสวัสดีครับ